นะครับ ลักษณะของประตูเปิดออกนะครับ หากเป็นบานคู่อย่างนี้หมายถึงการผลักทรัพย์หรือผลักโชคออก ตรงนี้ย่อมมีเหตุให้เราเสียทรัพย์อยู่เสมอ เพราะฉะนั้น ประตูที่ดีควรจะเป็นผลักเข้านะครับผลักเข้าเป็นดีที่สุด และวิธีแก้ประตูผลักออกหรือว่าประตูบานเลื่อนนะครับ ก็สามารถติดยันหรือของมงคลไว้บริเวณหน้าบ้านนะครับอ่าเช่น ยันมังกรกับยันเสือนี้สามารถติดได้นะครับ
เกี่ยวอะไรกับเรื่องประตูบ้าน เงินทองมันหมดก็เพราะสันดานมันใช้เงินเก่งอ่ะมันจะไม่หมดได้ยังไง ใช้ไม่รู้จักพอมันก็หมดสิอยากได้แม่งไปหมดนู่นก็จะเอานี่ก็จะเอานั่นกูก็จะเอานี่กูจะเอาเอาไม่พอกูก็ไปขอยืมเงินก็มาเอาต่อ อยากได้กูจะเอาขอยืมเงินก่อนเอามาก่อนเดี๋ยวกูขอซื้อก่อนสิ้นเดือนค่อยเอาคืน มันจะเก็บเงินได้ยังไง แล้วก็ไปนั่งโทษประตูอ๋อประตูมันตรงกับประตูห้องน้ำนี่เองอ๋อประตูมันตรงกับหลังบ้านนี่เองมันเข้าแล้วมันก็ออกเลยมันมีที่เก็บ หมอดูบอกมาบอกเข้าปุ๊บออกปั๊บมันออกเลย เลยเก็บเงินไม่ได้เก็บเงินไม่เกี่ยวกับประตูบ้านมึงมึงอยู่ที่ไหนต่อให้มันปิดมิดชิดมึงล็อกทุกบานทุกประตูมึงไม่เปิดประตูหน้าต่างเลยก็ตามเงินมึงก็หมด เงินมันอยู่ในกระเป๋ามึงมึงเป็นคนใช้เงินไม่ใช่ประตูใช้ เออาอะไรหาอะไรโทษประตูตรงกันไม่โทษตัวเอง คนใช้เงินหมดเป็นใครวะ อาจารย์ถามแค่เนี้ย คนใช้เงินหมดมันเราเราไม่ใช่เหรอ ไปโทษประตู มันโทษสุ่มสี่สุ่มห้าโทษเนี่ย อ๋อประตูตรงกันค่ะ หมอดูบอกมาประตูตรงกันไม่ดีเก็บเงินเก็บทองไม่ได้เพราะประตูหน้าบ้านตรงกับประตูหลังบ้านประตูหน้าบ้านคือเงินเข้าประตูหลังบ้านคือเงินออก ประตูหน้าบ้านเงินเข้าปุ๊บประตูหลังบ้านออกเลยทะลุออกเลยมึงก็อย่าไปเปิดให้มันออกสิล็อกกุญแจไว้เลย ง่ายนิดเดียว มึงอย่าไปเปิดให้มันออกมันจะได้ไม่ออกมึงก็ขังตัวเองด้วยมึงก็ไม่ต้องออกด้วยมึงก็อยู่ในบ้านนี่แหละมึงจะได้ไม่ต้องใช้ตังค์ เข้าใจหรือเปล่า นอนอยู่บ้านนะมันไม่ต้องใช้ตังค์ไง นั่นแหละเงินไม่ออกของจริง ถ้ามึงพาตัวมึงออกยังไงมึงก็ออกอินเทอร์เน็ตก็ไม่ต้องติดเพราะอะไรถ้ามึงมีอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวมึงก็ช้อปปิ้ง เงินมันก็ออกได้อยู่ดีมึงล็อกตัวเองอยู่ในบ้านโทรศัพท์มือถือเขวี้ยงออกไปไม่ต้องเอาไว้ไม่ต้องมีหาอะไรเรานอนอยู่ในบ้านนั่นแหละ นั่นน่ะไม่มีเงินไม่ออกแน่นอนรับประกันได้ไม่เข้าด้วยไม่ออกด้วยมึงขังตัวเอง ปัญหามากเยอะนะกับประตูเนี่ย ขังแม่งอยู่ในบ้านนั่นแหละเอี้ยวอยู่ในบ้านนี่แหละให้ผัวหาเลี้ยงเอาก็ได้มันมีปัญหามากกับประตูแล้วให้ผัวนอนกลางมุ้งอยู่ข้างบ้านอยู่ข้างหน้าบ้านน่ะไม่ต้องเข้าหามันเยอะนี่ กับประตูเนี่ยวุ่นวายกันที่ผาเลยกับประตูไม่รู้เป็นหาอะไรกันนักหนา เปิดเข้าดีเปิดออกไม่ดีบานเลื่อนไม่ดีไม่ร้ายไม่มีดีมีเสีย อ่าแล้วอีบ้านคนที่มันไม่มีประตูหลังบ้านทำยังไงอ่ะเงินเข้าอย่างเดียวไม่ออกแสดงว่ามันเก็บเงินอยู่อ่ะ อีคนที่อยู่คอนโดอยู่อพาร์ตเมนต์มันมีประตูหลังบ้านน่ะทำไมมันมันจนกันจนกันจนกันมีหนี้มีสินเต็มไปหมดทำไมมันเป็นอ่ะไม่เกี่ยวกับประตูคนมันจะเป็นหนี้มันอยู่ที่สันดาน